นาใต้บีชรีสอร์ทแอนด์สปาจะฟินแค่ไหนตามไปดูกันเลย เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน 313 ไม่ได้ใบหัวนะ
<laughs>
ห้องที่เราพักชื่อห้องว่า Pool Terrace ข้างในก็จะมีนี่ ห้องกว้างมากนะคะนี่เตียงนุ่มมากเลย ตรงนี้ก่อนเลยตู้เย็น
อ่า นี่มีตู้เย็น
มีตู้เย็นให้ แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนกา
คนละกา
ก็มีถ้วยกาแฟ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมวางของและตรงนี้กระจก
กระจกใหญ่มาก
<laughs> จุดสะดุดเลยตรงนี้
อ่า
ส่องความสวยก่อน
นี
นี่่ มีเสื้อคลุมด้วย แล้วก็มีร่มให้นะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยสาวๆไม่ต้องพกมานะ
อ่า
ที่นี่มีโรงแรม
อ่า
5 ดาวเลยนะคือที่นี่อ่ะ
อันนี้มีอะไร
อ๋อ ตรงนี้มีตู้เซฟ
อ่า แล้วก็มีชั้นวางของ
ชั้นวางของนะคะ อ่างอาบน้ำนี่ตรงนี้ก็มีอ่างอาบน้ำให้แช่ด้วยนะคะนี่ เราจะมาแช่อ่างกันคืนนี้ มีเครื่องสำหรับใช้ในห้องน้ำครบเลย
นี
ว้าวเปิดประตูมาเจอสระว่ายน้ำเลยนี่
่ เฮ้ย
ตรงนี้ก็สามารถสั่ง floating ตอนเช้ามาทานได้
อ่า
floating breakfast แล้วก็ว่ายน้ำเล่นแบบส่วนตัวส่วนตัวเลย
ทะเลเดินออกไปตอนนี้ถึงเลยนะเนี่ย
ราคาจะเปลี่ยนไปตามเดือนนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามกับทางที่พักก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ
คือคุ้มมากนะ5 ดาว
คือ 5 ดาวด้วย มีสระว่ายน้ำแล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างนอกด้วย
อ่าอ่า ฟรีอาหารเช้าด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหคุ้มมากเลย
คุ้มมาก